สวัสดีครับ มาพบกับผมคอสกู๊ดคาร์ซิ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาซื้อนะผมกระบะ ISUZU ดีแม็ก นะครับผม4ประตูครับ Highlander นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะผมที่ขายรถสวยๆให้นะครับอันนี้สวยจัดนะผมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงวิ่ง 64,000 โลแท้ๆนะครับผมก็ทำการซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ขายรถสวยๆให้นะครับผมพอดีพี่ลูกค้าเขาเช็คไปหลายที่นะครับ ก็ มีคนมาดูแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจจ่ายตังค์กันนะครับ ก็ขอตัดสินใจก่อนพอดีผมมาดู ผมก็เห็นสวยแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องก่อนนะว่ามันสวยขนาดไหนนะครับตามมา ขออนุญาตลองได้เปิดเนาะ ดูความสวยนะครับของรถคันนี้ สวยจริงครับคันนี้โอ้โห ผมบอกเลยโอ้โหเปิดมาพอดี นึกว่าสภาพป้ายแดงครับคันนี้สวยจัดเลยครับผม เนียนเนียนเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดเนาะนี่คือสไตล์รถที่ผมซื้อนะครับ ดูดิ หัวนี่ยังแต้มสีนะครับผมมาร์กสี เดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีแกะครับผมเพราะฉะนั้นรถไม่มีชนทั้งหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่นี่จุดหลัก นี่หัวน็อตนะผมไม่มีแกะนะครับ ไม่มีแกะครับผมเนี่ยเป็นความรู้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะผมใครที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่าทบทวนเนาะดูดิห้องโครงเครื่อง เนียนกิ๊บเลยครับพี่ลูกค้าดูแลดีมากๆผมสีเสือแต้มเลยนะ QC เช็คโรงงานนี่รถแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับ เป็นรถบ้านรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตไม่เลยครับผม เน้นรถสวยเท่านั้นนะครับครับผมสไตล์นี้ครับ เพื่อซื้อรถสวยๆมาส่งต่อนะครับนี่โอ้โหดู รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยดูสี QC แต้มเช็คนี่ดูโอ้โหน้องน็อต ไม่มีแกะครับผมเนี่ยแหละฮะ สไตล์รถสวยของผม นี่ เนียนกิ๊บเลยผมเป็นรถบ้านแท้นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังเลยเนาะไปดู ข้างหลังนะครับสีเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยผมนี่ กล้องหลังด้วยนะครับ โอ้โหเปิดออกมาเนี่ยรถยังไม่ได้นี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ ดู รอยอาร์คนะครับ เดิมนะครับกิ๊บเลย สวยเลยนะครับ มองเห็นไหมครับนี่ เนียนจัดเลยผมเนียนจัดเลย นี่ครับกระบะเอาสวยๆทั้งนั้นนะครับผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับที่เคออสรับซื้อมา สีแต้มเช็ค QC ยังอยู่ผม อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลย เนียนเนียนเนียนไม่ผิดหวังมันดูสติ๊กเกอร์หลังอยู่ครบนะครับนี่60 ปี ISUZU in Thailand Z Precision DDI ผมเอาสติ๊กเกอร์ P พรีเมียมยังอยู่เลย โอ้โห เนียนจริงๆครับผม ดูไฟตรงไฟท้ายสวยกิ๊บเลยฮะเนียนจัดเลยรถ นี่แหละครับผมสวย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 รถแบบนี้ผมชอบมากนะครับ ชอบซื้อเวลาขายต่อก็มีความสุขครับผม ได้เห็นรอยยิ้มของคนมาซื้อก็ดีใจด้วย สวยจริงๆนี่ดูภายในเลยคุณดูดิเหมือนป้ายแดงเลย ไม่มีขาดนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะผม นี่ก็ซื้อจากพี่ลูกค้าเข้ามาเลยฮะนี่เนียนกิ๊บเลยคุณดูพวงมาลัย multifunction ครับเป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้ด้วยผมเกียร์ออโต้ครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีกระเทยทอมดี้ขับดีทุกคนครับผมแอร์64,000 โลนะครับ แท้อันนี้ตรง multi ครบเลยครับอ๋อไฟนะครับไฟยังอยู่เบาะไฟฟ้า สวยจริง สวยจริงครับผม เบาะหลังน่าจะไม่มีคนนั่งเนาะยาเนาะดูเลยเบาะหลัง โอ้โห ดูดูดูน้องก็ยากคือลองขึ้นไปนั่งนี่หน่อยดิลองขึ้นไปนั่งนี่หน่อยดิได้หรือเปล่าก็ยากให้มันนั่งได้หรอกเชิบฮึบได้ไหมยาได้ไหมกินยังมีกลิ่นใหม่อยู่ไหมลูกหอมๆอยู่ไหม
ใหม่มากค่ะ
เออใช่นี่แหละครับผม สวยๆเลยนะครับผมก็ฝากด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมช่อง TikTok นะครับออตรถซิ่งนะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสั้นช้าๆเรียวๆนะครับ แล้วก็คลิปผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของผม ผมอยากให้เป็นคลิปที่เห็นตัวรถจริง ๆ นะครับผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเนาะแล้วก็บางท่านนะครับ ผมที่ดูเพื่อเป็นความรู้ก็ได้ศึกษากันไปเนาะนี่คือประสบการณ์ที่ผมนำมาแชร์นะครับผมประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะผมโอเคขอบคุณครับไว้เจอกันผมขอบคุณครับบ๊ายบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย